แห้งๆแบบนี้แหละจะขาดไว้ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกเด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเตาถ่านพี่น้อง โดยเปิดภาพมากะมาอยู่เตาถ่านแม่เฒ่าคำเนาะมื้อนี้ โดยมากับอันภูวงพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นมาซอยแม่เฒ่าตัดไม้พี่น้องเนาะมื้อนี้กะ แม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ไม้ 2-3 โหลดแล้วพี่น้องเพิ่นเลยมื้อนี้กะ ตัดไม้ก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้เข้าป่า ตอนเช้า เพิ่นตัดมาแต่มือกันก่อนพู้นแหละเนาะมีไม้น้อยแล้วก็ไม้ใหญ่รวมกันเนาะ เพิ่นเลยมาดึงซอยพี่น้อง เพิ่นก็แบบไอ้ตุ่นเพิ่นก็เป็นคนที่แบบบ่ลืงตัดแน่พี่น้องเพิ่นหาก็มาเฮ็ดนำแม่เฒ่าแต่เก่าก็แบบไปเฮ็ดแนวอื่นหั้นนะ มันเลยบ่ลืงเฮาตัดไม้อิหยังก็ คือว่าหั้นแหละเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ มันก็บ่ได้มีต้นใหญ่ดอกพี่น้องแต่ละอันก็ ไม้น้อยๆนึงเนาะ ผู้วงสบายดีเด้อ
สบายดี
ขาดโดนหนึ่งแล้วพี่น้องพูดว่ามักใหญ่ <laughs> ไปตัดอยู่พูดว่าไม่เท่าบัดนี้สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดยโอ้โหไอ้ตุนก็ตัดขาดเลยพี่น้องบัดนี้ <laughs> นุ่งเพิ่นมักนุ่งแขนสั้นแขนบ่มีบ่เสื้อแขนยาวนะ บ่มีบ่ เห็นแต่นุ่งเสื้อแขนสั้นยันยุงหลายสบายดีเด้อตุนเด้อ โดย กินข้าวเช้าแล้ว โอ้ ผู้วงไปตัดทางนั้นแล้วพี่น้อง ตัดรถแล้วตัวพีกอะ หล่นบ่ใหญ่ตัดเครื่องบ่ตัวนี้ไหมเฒ่าเครื่องบ่ ตัดเครื่องรถ ใครแต่ผ้าขาวพี่น้องเฮาบ่แห้งแต่ว่าผ้าขาวก็คือสิขาดไว้อยู่ ไม่เป็นเนาะมันเลยแบบตัดง่าย ทำไมตายเลยหยาบพี่น้องตัดนั่นขาด เด้ อ่ะตัวนี้ได้บ่ เบิ่ง อ่ะ ตัดหลายอันเติบแล้วตัวนี้ค่อยๆเด้อ ตัดมองเชิงนั่นล่ะ มื้อวานนี่ก็ไปหาเพิ่นอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มาหาดุนี่ <laughs> แต่เก่าก็บ่ได้ค่อยได้มาถ้าเฮามีเวียกเฮ็ดแล้วก็เงียบเลยแม่เฒ่าก็บ่ได้มาหาเพิ่นเลย แห้งๆมันนี่แหละจังขาดไว้ <laughs> ขาดบัดนี้ นี่ตัวโดนนี่ ตัดไปเทละหน่อยก็ขาดว่าอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ถ้าเอามาโฮมไว้ตัดบัดเดียวผันแห้งหลายเนาะ เก่งอยู่ได้พี่น้องขาดไว้เนาะ นี่ตัวนี้บ่ได้ตัดบ่ตัดแล้วคือยาวอยู่มันขด เพราะว่าไปซ่อนไปอย่างยันอันนั้น แม่เฒ่าเพิ่นเอามาให้ <laughs> ตัดไปตัดไปก็
มาถึง
แล้วดอกเนาะ คอยตัดไปพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แดดไข้แน่เนาะแม่เฒ่า
เออเขาจะมันจะ
โอ้น้ำก็แดงคักอีหลีบ่แม่นเป็นสีกาแฟเลย มันขุ่นมันมีขี้ต้มเนาะทางลุ่มนะ
ที่กระเพาะเลย
โอ้เพิ่นคนให้หลานเพิ่น
ได้หางไป
ดึงเลยแหละ
ตัดบนนี้เลย
เออ
<laughs> เลื่อยประบนเนาะพี่น้องคือสีขาวอยู่ดอก ถ้าเลื่อยอันแม่เฒ่าแล้วมีแต่ดึงผู้เดียว
มันจะมีแต่พูด ไม่ได้
เบิ่งสิเหยียบให้ก่อน บ่ได้เนาะเบิ่ง
เหยียบทางนั้นรถมาค่ะ
ย้ายเลยแหละ
โอ้ย ง่ายก็ง่าย
มันเอากระเป๋าตรงนี้
ไม่มันตายแหละพี่น้องตัดยาก ข้าวอยู่บนเลื่อยแม่เฒ่า ข้าวอยู่บ่
เขา ที่นักกูมือล่ะ
<laughs> ไปเฒ่าก็นั่งแล้วเนาะยืนตัดก็เมื่อยเลย
กูมือล่ะ หาดูนังก่อน
บ่ลงตัดอยู่หลุมนี่ ทางนั้นเนาะมีแต่เอาผ้าตัดเนาะ
ช่วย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 หัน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 
<laughs> โอ้ยแม่เฒ่าค่อยๆได้
ตายแล้ววัน
พลาดได้
พอละ โอ้ยตายแล้วบัดพอละ
ค่อยๆนั่งดีๆก่อนจังตัด ได้มันบ่ได้ที่เนาะ
เออ
<laughs> มันตัดยากเลยเนาะ เพื่อสิขาดพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เต้าหนึ่ง
เออคือที่ได้
ทรมานได้เฮ็ดถ่านกะ
คือที่ได้เจ้านี่
ปัดไปขายเพราะว่าต่อเอาต่อเอาเนาะ <laughs>
นี่แหละ ใช่เจ้าเอา
เฮ็ดยากพี่น้องถ้าเปรียบว่าให้เพิ่นผู้ซื้อมาเฮ็ดนี่คือสิบ่ได้ดอก <laughs> เต้าหนึ่งก็จักสิเฮ็ดได้หรือบ่เนาะ บ่ฮู้เทคนิคของการจูดถ่านก็บ่ได้ขายบ่ได้กิน ลูกขนาดลูกเผาถ่านได้นี่เนาะ <laughs> ยังบ่ได้ฮู้ได้นี่ ผู้วงเพิ่นยังบ่เป็นพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นคนจูดเนาะ ตัดพื้นน่ะได้อยู่ สิให้จูดให้หยังนี่แล้วแหละ
ไปได้มันคือวิธีได้ไหม
อืม
มันจะไว้คือ คนนี้เอ้าไม่ได้ค่าบรรลุนะ
ตัดไว้ก็ได้ไว้มันใหม่ก็ได้ เฮาตัดช้าก็ไปตามมันนั่นแหละเนาะ มันแข็งพี่น้องมันต้องใช้แรง
ได้ขาดได้เลย อยู่ที่ชามพุ่น ชามมือเพื่อนอะไร
อืม มันสิขาดแล้วบ่นี่
นั่นเลย
ยังเดินอยู่ดอกเนาะ ถ้าไม่เป็นเอาผ้าตัดขาดไว้เท่าใด
ได้แล้วมัน
สะเลื่อยนะมันสิซ่ากว่าผ้า
มา นี่คือเพื่อน มาจาน
ใจเย็นเนาะตัดเรือพี่น้อง
เอาเลย
ขาดเลยแหละ นี่
เคย
ตัวนี้เดินยาวๆ
นั่งได้นั่งโยนได้ที่เขานี่ก็ได้
ต้องได้ตัดสั้นเพราะว่าเพื่อเราไปซ่อนเนาะไปเราไปเรียนใส่เทิงไม้ใหญ่ ถ้าบ่ใส่ไม้น้อยมันสิบ่ไหม้เด้เนาะ
ไปนาไปสิได้ซะ ฮะ
เมื่อคืนนี้แม่เฒ่าไปก้านอันนั้นอยู่บ่ไปหาก้านเขียดอยู่บ่
ไม่ไปได้คืน
บ่ไปก้านมื้อก่อนได้บ่
ได้
เฮาว่าอยากมาก้านอยู่แต่ว่าโคมบ่หุ่ง <laughs> หาสายสากโคมผัดบ่เห็น
ที่ได้เห็นมีมากนะ
เออได้เนาะ
มาห้องไหน
ได้เขียดหยังแน่แต่ละคืนน่ะ
ไม่ใช่ชอบกับป้าแต่ไปกับคืนวานนี่แหละ
เออ เฮาผัดบ่เคยก้านเขียดยามฝน <laughs> เคยอยู่ก้านยามแล้งนั่นได้อยู่คือแต่เก่าเลยพอได้กิน
คนก็คือกันหุ่นก็ได้ขีดไง
อืม ก็ได้คือเก่าหั้นแหละเนาะ พอได้กินพี่น้องเอ้ย
พอได้กินล่ะ
เพราะว่า
บงที่ว่านี่ไปกับจู้หนึ่ง
อืม
มันไม่ได้หึง หากระป้าทางนี้ได้
มีแต่เขียดแตะปาดไข่บ่ยังบ่ไข่
ไข่แล้ว
เออ
ที่ไม่ใช่ไข่ถึงกลุ่มฮะ
<laughs> พอได้แจ่วได้พี่น้องแจ่วปิ้งเนาะแซ่บ
ฮะ ปี
เขียดกบยามฝนมัน
มันย่างอยู่การขึ้นวานมันย่างติดตู้
อืม
คือยังโคงตู้ใบมีไปถ้าไปชักโคนมัมมัมผัดมัมมัม มืดมีมามืดดึกแล้วเขามีไปเอา
เออ
ไม่ได้หกโค้งก็จะไปก็เดินไปก็ดู
เลยจะไปสาน้ำลาบ่
ย่างเล่า
ไปสร้างเฮือนเพิ่นทุกมื้อหั้นแหล้วเนาะ บ่มีมันนั่นเด้
โอ้เอาโดนคุณเลย
โอ้ลึกโดนอีกแล้ว
โอ้โอ้
ได้
จะได้เลยคุณนะ
โอ้
ใหญ่ๆนี่บ่ เพิ่นจะตัดต้นใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะ
จะได้หน่อยเอาไว้ที่หลัง
<laughs>
เยอะ นึกแล้วไม่ไปชุ่มขึ้นไปนี่ไปกับป้าที่ห้องเช่าแช่
ฝนตกแห้งคักเลย เขียตะปาดเนาะ
นับไปอีกเลย จะโดนไป
ตอนนี้เนาะ
ยาที่
เดี๋ยวบนนี้
บอกงับไปอีกฮะ
นี่บ่
นะฮะแล้ว นี่แหละ
ตัดหลายบ้านอยู่ดอกมันพด
มาวันนี้จะไข่ต้มไว้เถอะ
อืม
ไม่สีต้มไม่เยอะคือยังไข่ไม่ได้
ไข่ออกเขียดก็ได้
พลาดแล้วบัด
โกน ขาดไว้พี่น้องถ้าเราดึง ไว
เอาลงลงไปเลย ลงอีก เสีย
<laughs> อย่าแล่นเด้อแล้วย่านน้ำฮะ <laughs> เพิ่นย่านไม่เฒ่าหลายเนาะ มาลิ้นน้ำเอื้อยเห็นมะ นั่งลงดีๆนั่งดีๆเออ เบิ่งไม่เฒ่านี่เบิ่งไม่เฒ่านี่
สบายสบาย
<laughs>
สบายอยู่กัน
สบายดีอยู่เนาะจ๊ะ พอสบายดีวะนนท์
สบายดีเชียว
เป็นหยัง
อ๋อ
คอยดึงคอยดึงเดี๋ยวก็ขาดดอก โอ้อานนท์เพิ่นมาลิ้นพี่น้องอยู่เพิ่นติดลึงไม่เฒ่าเนาะเห็นมันก็ลิ้นนำ ไม่เฒ่าเพิ่นตัดไม้ก็ใกล้ ตูบใกล้เถียงนี่แหละพี่น้องใครแต่มันห่มมื้อนี้ บ่แดดปานใดพอเฮ็ดได้อยู่
บ่แดดแล้วมัน
มันมีอะไร
แม่น
ได้อยู่ดอก
เลย
ถ้าอากาศแดดเนี่ยเฮ็ดได้น้อยเดียว ไอ้ตุ้นให้คักแล้วบ่มักใส่หมวกคือเฮาเลย <laughs> เฮาผัดใส่บ่ได้คือวินหัวมุดมัดเฮ็ดเวียกอะ สู้แดดพี่น้องบ่เฮ็ดบ่ใส่หมวก
ไปไม่ที่มันมีเห็นก็ได้
เด้อแหละ อย่าพูดไม่เท่ากัน
ห้องกัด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 จะชนะ
ตุนกันตุนว่าบ่มีโคม
ไม่ช่วยฉันได้มาคม
เออแม่เฒ่ายังก้านได้เนาะ
ไปก็ไปท่ามันอะไร
บ่ไปเป็นหมู่กับบักตุน
เออไปเป็นหมู่
ไปดูจุนอะไร
เลย
ห้องใกล้ๆจะไปเยื่อมือเห็น
ไอ้ตุนก็ ไปพี่น้องกลางคืน พอได้กินเนาะ
พอได้กินว่ะ
มาแจ่วมาปิ้งก็แซ่บเลย
ได้ลีได้คืนนี่ค่ะ
พอได้ต้มได้แกงนะ
อืม
เกียดเหลืองกา
นี่ ได้เติบพี่น้องดีกว่าบ่ตัด
ในวงเขาเคยเดินกับห้องคืนนี่โอ้ย
<laughs> ได้นี่ตัดแล้วแหละโดนหน่อยกะ
เอา
ตัดไปแล้วแหละ
บ้านโลดบ้านครึ่งบ้านครึ่ง
บ้านโลดเลย
แล้วสิโซน
มันจังได้สอนสบายเนาะ
เรียน ตอนแรงจะหน่อยก็ไปแก่อีก
เพิ่นตัดว่านี่ก็ได้หลายเติบได้ไหมท่าเนาะ มีต้นใหญ่แน่วานนี่
ไว้สิไปเอาไว้แล้วแรง
ไปแก่แล้ว
อะไรอะไรลูกคอยลงระบะนี่
เพิ่นลอยลงหนองนะบ่
อะไรลูกน้อง
<laughs> ตัดพออยู่ดอกรถวานนี่ก็ตัดหลายเติบเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไปทางนั้นได้เลย
เอออยู่ทางนะก็แม่น
ไปเมื่อไปเมื่อ บ่ชอเอื้อยนะลูก
ตัดไปโดนน้อยก็ตัดโดนใหญ่ก็ตัดเนาะไว้ซ่อน ดีกว่าบ่ตัดพี่น้อง
ทางนั้นคือหนังซึ่งทางนั้น
<laughs> เมื่อยบ่ เจ้าเมื่อยบ่ <laughs> โอ้ย
แม่จะบ่แม่เอาไปเฮือนะ
เมื่อยกินข้าวบ่ค่อยกินข้าวบ่จักเนาะมันบ่มีแฮงเด้ พยายามกินข้าว เพิ่น
ว่านี่ไม่กินข้าวได้ไปไงนะ
รู้สึกว่าเมื่อยบ่จัก เอ อย่างเผื่อกลับไปกลับมาเนาะให้เฮ็ดให้เมื่อยแล้วบ่กินข้าว แต่เพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
จากมันเป็นแบบใด
อาการก็ซึมๆเศร้าๆ <laughs> อาการบ่ดีแล้วทางนั้นก็พี่น้องฮักว่านางยิ้มเนาะ เพิ่นก็ตัดอยู่พี่น้องบัดตัดเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็หยุด อาการบ่คือเก่าแล้วบัดนี้
ขาดไวอยู่นะ
เออพอได้ไปแล้วไม่ดี
แม่เฒ่าเพิ่นว่าโอ้ถ้าตัดไว้นี่คือสิได้หลายเพิ่นว่ามื้อหนึ่ง
อ้าว
บ่มีแฮงแล้วก็ตัดหน่อยหนึ่ง
ตัดชามท้อนเลยฮะ
สามด้น
จำโดนเลย ก็จะจำโดนเนี่ยมันนะ มันโคตร
เช้าเมื่อยแล้วก็ไปตัดต่อ
นี่
ตอนแรกบ่ไปแก่เอาใหม่วานนี่นะ
ตอนแรกนะ เนี่ยเห็นว่าตอนแรกนะ
เลยไปแก่มาซะเนาะปะไว้โดนขนาดเขาลากไป
บ่ได้กันยี่กองเลย
เออ ได้แล้วพี่น้องไปคาบเดียวเนาะ ไม่คาบเดียวได้ฮะ
จะมีเต็มก็เอาเขาทางที่มาทางกับแม่นะ
เนาะ ตัดซอยเพิ่นพี่น้องยุงก็หลายหลายวานนี่
ได้เลย
โพดว่ายุงฝนตกใหม่ ได้หลายเติบแล้วบัดนี้
โอ้มึนได้บัดนี้ยังหย่อโดนพดกะ
นั่งไม่นั่นมันปวดแข้งปวดขาเลย บ่นั่งนะ
ตัดบนได้ไหมถามอันนี้มีบ่ มีบ่
ยับมาอีก
มีเนาะ โอ้
นั่งแล้วมันยังบ่เมื่อยแข้ง
เกิดเป็นใหญ่กว่าตีน
เกือบใหญ่ตีแม่น้ำยังมีตา
เลื่อยเพิ่นพ้นตลอดเข่าได้แต่บ่บนเนาะ เพิ่นพ้น
อันนี้ไม่เป้าบ่นี่
แม่น เพิ่นพ้นเป็นได้ไข่แขวก็เป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยเฮ็ด
ได้นี่ได้ไม่เป่านี่ได้
เออ
มันเอาล้อแม่มันมาได้ชามล้อ
เออ
เธอนี่นะ
ไม้แต่ไม้แถวนี้มันบ่หลายส่ำเฮาหม้องมันจะเอาไปตัดเนาะแม่เฒ่าเนาะ มันบ่ค่อยมีแถวนี้
นี่หมดละลำ
อืม
ไกลบ่บนจะไปตัด
แย่พะ
เด้ทางเลี้ยวพายเด้ ไปหม้องเฮาไปอันนั้นดักแด้หั้นเด้แล้วบ่เห็นนะ
อืม
ก็ต้องใช้รถไถหรือว่ายูล้อก็ได้ถ้าว่าหลายคนก็ช่วยกัน ถ้า
ตัวนั้นนี่
ตัวนี้มาบัดนี้
ตัวนี้บ่
ตัดบันไดให้เท่า
มองได้คดๆตัดเลย
ได้ขึงอะไร
อืม
มีได้กระยาพระไว้ให้น่ะ
<laughs>
มีได้กระยาเลย
ฮะ
ซื้อเลยบ่
ไม่ซื้อเลยมันงามเนี่ยกูจะเมื่อไอ้ขบไก่
เออเพิ่นจะไปเฮ็ดข้าวไก่ มันอันนั้น
นี่คุณล่ะ
มันมีงาแล้วบ่ตัดเพิ่นว่า
กูมีไอ้ขบไก่
ตัดก็ได้หลายเลยได้พี่น้องดีกว่าบ่ตัดเนาะโอ้ เป็นกองเลย เอามาไว้บ่ตัดเพิ่นแฮ่งหลายขึ้น อันนี้ก็ไอ้ตุ่นเพิ่นใช้ผ้าตัดเนาะ ได้เป็นกองเลย ใกล้สิได้ถมแล้วพี่น้องเอามาเติมอีก ว่านี่ก็ไปตัดก็สิได้ไปแก่ตอนแลงเพิ่นว่าเพราะว่าได้พ่อรถเลย เพราะว่านี่การอ้ายพามีเพิ่นไปเฮ็ดคลิปพี่น้องไปถ่ายคลิปเพิ่นก็ซอยตัดเนาะ ได้หลายเติบแบบไม้ต้นใหญ่หั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีแรงสิมาตัดไม้ต้นใหญ่ก็มีแต่น้อยๆมันเลยนานพอรถเนาะ เพิ่นก็คือสิเมื่อยพี่น้องเซาเมื่อยแล้วทางนี้ก็ได้ <laughs> เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ กินข้าวอยู่บ่เลยมื้อนี้นะ
กิน
กินอยู่ กินเพิ่นคือเมื่อยซะ <laughs> ยันว่าบ่ได้กินข้าวคือว่านี่บ่จักได้กินได้หยังกินมื้อนี้ กินข้าวกับหยัง
ผือ
กินกับเพอ โอ้ป้าได้ของแซ่บแท้ <laughs> โอ้ยกินเดี๋ยวนั้นแล้วมันจังมีแฮงเนาะ ไปตัดไม้เมื่อยพี่น้องเพิ่นว่าบ่ค่อยมีแฮง ตัดอยู่พี่น้องพื้นก็แต่ว่าเซาเมื่อยเนาะเฮ็ดจังได๋ เฮาบ่อยากแข็งแฮง แม่เฒ่าก็เมื่อยคือกันแหละแต่เราก็เฮ็ดสู้ เอ้าพี่น้องมีแต่ว่าสิจบคลิปก่อนบัดนี้ผู้วงก็มาตัดไม้ซอยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็นแม่เฒ่าเพิ่นดึงอยู่ผู้เดียว ตัดคนละอันนั้นเนาะไอ้ตื่นเพิ่นก็ตัดใส่ผ้าได้หลายเติบผู้เพิ่นก็ ตัดไม้น้อยเนาะรวมกัน โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อเนาะโดยแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องโดยคลิปนี้ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี